สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ FS19 นะครับผมนะก็ในวันนี้เราพาทีมงานมาขนหินนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในโรงโม่นะครับผมส่วนนี้ก็รถเรานะที่ผมเพิ่งทำเหมือนกันนะครับผม
ตอนนี้ ใช่ครับ นี่ดูป้ายดูป้ายทุกคน นี่ดูป้าย
นี่เลย กันชนแปลกๆนะฮะทุกคน แป
3M
ลกันชนของ 3M มาเดี๋ยวเราไปดูเสียปาล์มขับแมคโครดีกว่านะครับผมจะเต็มแล้วนี่
พี่มา พี่ไม้ถอยมาอีกหน่อยพี่
ตายเลย นี่ทุกคนมีน้องๆขอมาบอกว่าอยากให้มาขุดหินลงโม่หน่อยก็เลยมาเล่นให้น้องๆดูนะครับผมหมอน้ำอันนี้ไงไอเขาเรียกอะไรนะเกมแอ่งน้ำพระบิดา
ใช่ครับ <laughs>
A few moments later.
โอ้เต็มแล้วเต็มแล้วปาล์ม
ตาเราไปเอาครับรถเราถึงคิวรถเราละควันดำใส่พี่ไม้ไปทีนึงครับทุกคน
ไปแล้วครับผม ของเราไม่คุมหรอกผ้าใบ ผ้าใบอะไรไม่คุมแล้ว เอ้ยมาดูกันว่าจะขึ้นไหวไหม
รถเราครับโคตรหล่อ รถโคตรหล่อรถเราอ่ะทุกคน
ฮีโน่ตัวใหม่นะครับผม
อ่า สักครู่นะปาล์ม
ขึ้นได้สบายเลย โอ้ขึ้นสบาย
พอ
ใช่ไหม
ได้ได้ได้
โอเค
ทำไมเทดินไม่ลง
อ๋อพี่ลืมกดตัว N หรือเปล่าเอ้า
อุ้ย ไมค์ใครระเบิดวะเมื่อกี้
เฮ้ย
กระบะหาย
เฮ้ย อ่ะพี่เทใหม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 ่
เทแล้วนี่
ไม่ลงเหรอ
ไม่ลงไม่ลง
โอ้ เท่าไหร่วะเนี่ย
เออ เฮ้ยกระบะเออเนี่ยเทพป่ะ
50 ตัน 50 ตันนะครับผม
เราก็เท่ทุกคน เฮ้ยทำไมไปอยู่หมวดหมู่ผ้าคลุมได้วะ ปาเดี๋ยวก่อนนะขอจัดฉากถ่ายขอถ่ายรูปหน่อย
อะไรอะเกม คืออะไรอะเกม
โอ้เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปก่อนนะครับ เฮ้ยรถผมไม่เฟี้ยวอะพี่ผมน่าจะได้เที่ยวเดียวแหละ
เป็นไรอะ เอ้า <laughs>
<laughs> เอาด้วยเหรอฟาร์ม ไอ้รถพี่เท่ป่ะ
อันนี้กันชนของ 3M นะครับผมเอากันชนของ 3M มาใส่ก็ดูแบบ
เฮ้ยแมคโคร แมคโครตกเนาะ
มันดูกลมกลืนอยู่นะ เนี่ย
ใส่ดินต้องถอดกระบะ
ต้องถอดกระบะพี่รถผมใส่หิน
โอ้ โคตรแรง
ไม่โคตรหล่อเลยทุกคน <laughs> เฮ้ยทุกคนรถเราไม่โคตรบั๊กเลย <laughs> คันนี้น่าจะอยู่ได้คลิปเดียวนะครับทุกคน
บักอะไรอ่ะเกม มันบักอะไรอ่ะ
อย่าใครคุณได้มาเห็น ปั๊บมาดูดิ
บั กยังไง
ลองว่ามาดูได้ไหม
เอ้ยพี่เดี๋ยวพี่ไปเทดีก่อน <laughs>
ลองกดแท็บมาดู
พี่น่าจะเอาเที่ยวเดียวนะฟาร์ม
ครับ
เอาเต็มลำไปเลย
ของเราสองเที่ยวนะทุกคน
<laughs> เราพี่ไม้สองเที่ยวนะทุกของเราน่าจะเที่ยวเดียวครับเพราะว่ารถเรารถใหญ่เลยแหละเออ
เฮ้ยมันใกล้ๆเองนะเนี่ยถึงแล้ว เอ้ยเบรกเบรกเบรก
พี่เกม พี่ไม้ต้องมาดูรถพี่เกมก่อน
ครับ
เดี๋ยวพี่เทดินก่อน
ดัมไปอยู่หมวดหมู่ผ้าคลุมอะครับคิดดูแล้วกัน
อ๋อเหรอ <laughs>
ต้องถอดกระบะพี่ไม้ใส่ดิน
โอ้โห
เดาเอานะฟาร์มมันอยู่แถวๆป่าท้ายแหละ <laughs> อ้าว เฮ้ยเสียงพัดลมน่าจะเข้านะทุกคน เออ38% อยู่
สวย เดี๋ยวเราโยกรถใหม่ก่อน
<laughs>
เออแหลกแหลกแหลก
บางปามแหลกครับทุกคน
หน้างานแบบโคตรลำบากเลยอ่ะ
46%ละปาล์ม
ทำไมดินมันเอียงแบบนี้เนาะนี่ เป็นเขาขุดร่องระบายน้ำไงทุกคน
ก็จะเต็มละ
ต้องเอาหินมาปูอ่ะ
ดูไฟเลี้ยวดูไฟวิ่งรอแล้วกันทุกคน
ดำโลดโอ
สวยนะครับรถคัน้นี้สวยๆเลย
สุดยอด
สวยๆเลยกระบะ
ใส่ได้เยอะมากอะคันเนี้ย
กระบะสวยๆเลยบอกเลยว่าโคตรสวย
ปัง โอ้โหท้ายตบด้วยครับเป็นไง ปังโอ้โหสุดยอดอุ้ยหน้าจูบดินเลย
เห็นไหมหน้าจูบดินเรายังไม่ได้ออกหน้าเหมืองเลยทุกคน
โอ้กันชนเราเลยทุกคน เอาแล้วกันชนใหม่ <laughs> โอ้สุดยอดเลย
พี่ไหมรีบมาดูพี่
เดี๋ยวนะพี่กลับรถก่อนพี่กำลังกลับไป
ตอนนี้ว่าผมดักรอเนี่ย
อย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวพี่กำลังไป
ผมเต็มลำไปเนี่ยตอนนี้วันนี้ต้องเต็มลำอะ
ไปแล้วไปแล้วพี่กำลังไป
<laughs> อยากให้คุณได้มาเห็นเอาปาล์มค้างเอา
ไปแล้วไปแล้วพี่กำลังกลับไปโรงโม่แล้วเทดีเสร็จแล้วอีกรอบนึงอ่ะ
มาด่วนๆพี่มาด่วนๆผม78%ละ
พี่เกมพี่เกม
ไอ้ทานอยู่รถเราแรง
คนขับแมคโครจะมาอีกทีวันศุกร์นะ
เอาไปไหน
ไม่เปิด
ไปดินเนอร์กับแฟนเหรอ
ไปหาเด็กไง <laughs>
ฮะ
ไม่ใช่มั้ง
เขานัดเด็กไว้
ปาล์มไปไหนอะ
เกมไม่รู้หรอก
โรงเรียน
ปาล์มนัดเด็กไว้
ไปร้านเรียนเหรอ
ครับ
ไม่ได้เรียนหรอกนัดเด็กเชื่อพี่
โอ้อย่า ไปตั้งใจเลยกับการเรียนอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้เรียนหรอกนัดเด็กจริง
นัดเด็ก <laughs> ปาล์มนัดเด็กเหรอปาล์ม
ไม่ได้เด็กเอ้ยไม่ใช่เด็กดิรุ่นพี่เช็ดเคม.6
เล่นของไงเหรอตอนเนี้ยฮะ พี่ไหมพี่มาดูที่มาดูผมพี่มายัง
อ่าพี่มาถึงปากทางลงโม่แล้ว
91แล้ว91แล้ว
ทานอยู่ เดี๋ยวเราไปดูจานเกมหน่อยว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขา
อีกจากเดียว98ละ98ละ
เห็นคึกคืนกันซะเหลือเกิน
พี่ไหมพี่ดูข้างล่างดิพี่เห็นนะ
ไม่พี่กำลังไปนี่จอดรอพี่ก่อนแป๊บนึง
โอเคครับ พี่ไหมลงมาแล้วทุกคน
มาแล้วไหนไหนอ่ะ
<laughs> ดูดำ พี่ดูดำผมดิ
เอา
เต็มแล้วเต็มแล้วมา
ดำไปไหนอ่ะ ดำไปไหนอ่ะ
นี่พี่ดู เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมโชว์นะ เดี๋ยวจะเสกให้มันมานะพี่
ไหนอ่ะ
จูเวฟ
เดี๋ยวยังไม่เห็นเลย
นี่
เอ้านั่นอ่ะ
จับจับ จับจับ
อันนั้นเป็นผ้าใบใช่ไหม
ใช่พี่ <laughs> น้ำมันอยู่บนหมู่ผ้าใบ
โอ้
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเทดินดีกว่าโอ้โหเทหินดีกว่า ผลโคตรหนักทุกคนพวกเรา
เอาแล้ว เฮ้ยทำไมรูโม่มันแคบจังวะเฮ้ย
เอ้ย หล่อแรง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 พี่เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอ ถ่ายรูปหน่อยพี่
โอ้ยเกือบทิ่มตูด
อ่ะ เอ้ย แป๊บนึงนะพี่ขอถ่ายรูปแป๊บนึง
โอเค
โอเคได้ละ
ไปครับเดี๋ยวเราไปอีกรอบนึง
เอา
วิ่งสองรอบครับวันนี้โอ้ยเจอควัน
มาทุกคน
พ่นควันใส่
ควันดำครับรถเราควันดำรถเราอะครับเนาะธรรมดา โอ้ยผมควันอย่างดำอ่ะทุกคน โอ้ยทุกคนจะไหวไหมนี่รถคันนี้โอ้โหดีโคตรหนักเลยทุกคนจะไหวไหม นี่ทุกคนจะไหวไหมเฮ้ยโอ้
ไม่ไหวเลย
ยดำจัดเลย โอ้โห
อ้าวพี่ไม้
ไหวอยู่นะทุกคน ขึ้นตาช่างครับ
ไฟพี่ไม้ไฟบนหลังคามันยังมีอยู่อะ
ฮะ
เอ้ย
ไหน
คันเทเลอร์อะ
ป้ายเสียเกมครับทุกคน
อ๋อไอไฟนั้นพี่เอาหมวกนั่นแหละมาปิด ไม่เป็นไร
อ๋อ
มันแก้ไม่ได้มันอยู่ที่หมวดหมู่อันนั้นไงหมวดหมู่ไอ้ดำอ่ะมันแก้ไม่ได้ก็ต้องเอาแบบนั้นแหละ
เอา อ่ะเดี๋ยวเราไปเทครับทุกคน
มาใส่มาเลย ใครว่าข้าวมาเทไว้ตรงนี้วะเนี่ย
85,000 ครับเรา
<laughs> ข้าวเปลือก
เสียเกมเนี่ยครับ
มีดินตรงนี้ด้วยนะทุกคน
รถผมโคตรหล่อพี่ แค่ออกโลโม่มาโคตรหล่อแล้ว
ดินตรงนี้เราก็ต้องขุดออกนะทุกคนนะเนี่ยตรงบ่อเนี่ยทุกคนต้องขุดออกนะครับ
อืม รถหล่อ
ก็สำหรับใครที่ถามมานะครับผม ไม่ได้ถามหรอกเผื่อสงสัยไงก็คืออ้าวไม่ได้สร้างปั๊มต่อเหรอหรือไงก็คือมันเฟลไว้ทุกคนก็คือแบบ
นะครับ ใช่ครับคลิป
มันพังอ่ะ
มันเน่ามันพังทุกอย่าง
ใช่มันพังมันไม่เป็นเรื่องเป็นราวก็คือปั๊มอ่ะก็คือเราเอามาตั้งมันก็เสร็จแล้วไงคือแบบมันไม่สามารถทำเป็น EP ได้นะทุกคน
มันไม่เหมือนกับการทำฟาร์มนะพี่เนาะ
ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ใช่มันเหมือนกับการทำสวนทำฟาร์มนะครับก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมที่แบบว่า
รถโคตรหล่อทุกคน
เดี๋ยวจะว่าพี่เล่นไม่เป็นเรื่องเป็นราวอีก
หล่อมากทุกคนถ้ารถหล่อก็บวกหนึ่งมานะทุกคนนะ
เต็มยังครับ
จะหาเรื่องมาให้ทำกันนะ
ฮะ
ไหมเดี๋ยวพี่ไม้เจอเราอีกเที่ยวนึงเนี่ย
อะไรนะ เอ้ย
จะหาเรื่องให้มาทำเป็น EP อยู่เอาไหม
<laughs> ทำอะไรเดีย
เกี่ยวข้าวพี่
ขุดเหมืองเหรอ
เราต้องทำรถเกี่ยวข้าวอะไรพี่ใกล้ถึงฤดูเกี่ยวข้าวแล้ว
ขุดเหมืองเหรอ
เราต้องทำรถเกี่ยวโอ้โหได้ยินไหมพี่ บิ๊กไบค์พี่ในซอยผม
อ้าวลงไปตบเลย
ตรงร่องนี้ใช่ไหมพี่โอเคพี่ไม้เทไว้ตรงนี้แล้วทุกคน
นั่นแหละเทเลยตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างเลยแล้วกันเทด้านล่างขึ้นมาไต่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนเลยแล้วกันทุกคน
มาอีกตักหนึ่งปั๊มเต็มแล้ว
อ๋อท้ายตบด้วยทุกคนรถเรา
เนี่ยเทตรงกลางเลย สวย
อ๋อ
เต็มแล้วไปแล้ว ยานเกมไปรอหน้างานแล้วอะไปถึงหน้างานแล้วอะ
แป๊บนึงเดี๋ยวเรา เอารถออกก่อนนะรถเราจะติดนะทุกคนนะ
ไม่เอาอีกสักเที่ยวหรอครับท่าน
โอ้ผมสักเที่ยวผมว่าน่าจะไม่รอดละ ดำรถผมดำหาย ต้องมาเปลี่ยนไฟล์มันใหม่ละ โอ้ อืม
กี่ตันวะเนี่ย
ใกล้ๆเสร็จแล้วพี่
ไหนดูสิ52ตัน
นี่ทุกคนรถเราตรงน้ำมีไฟด้วยนะ
รอบแรกเราไป50 ตัน รอบแรกเราไป50ตันรอบนี้ไป 52ตันนะครับ
โอเค
หนักกว่ารอบที่แล้วอีก
ทุกคน เดี๋ยวเราจอดรอพี่ไม้เลยละกันทุกคนเดี๋ยวเราปิดคลิปพร้อมกับพี่ไม้นะ
พี่กำลังไปเทนี่
เดี๋ยวเรารอพี่ไม้ครับทุกคน ตอนนี้เราก็โชว์ความหล่อของรถเรายาวๆครับ
โอ้เชื่อความหรอ
รถหล่อครับ เดิมทีมันก็ไม่มีอะไรอะไรอยู่แล้วแหละ ขายทำไมแพงอะไรฟรี
อะไรฟรีครับ ขายแล้วเดียวพอแน่
ใช่ครับ
จานเกมบอก
ร้อยเดียวก็พอละ จริงพี่อะไรฟรีอ่ะมันทำไมต้องขายแพงด้วยผมไม่เข้าใจ
นะ
คือผมเห็นบางคนกดราคาขึ้นเยอะมากนะของพวกอะไรฟรีพวกเนี้ย ผมว่าเขาน่าจะทำโค้ดด้วยมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแต่ที่แน่ๆคือเรื่องโค้ดอะไรมันไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรกับผมเท่าไหร่อ่ะ
<laughs>
ร้อยเดียวครับสนใจแชทครับ ถ้าอยากได้เจ้าของก็200ครับแล้วเดียวขายเล่นครับเอามาแล้วครับเทเลอร์พี่ไม้มาแล้ว
เดี๋ยวพี่เทดินก่อน เดี๋ยวพี่ต้องถอยเสียตัวนี้แล้วแหละ
ตามทำพวกสติ๊กเกอร์คอกซิ่งเป็นนะ
พอกซิ่งยังไง
กระบะซิ่งพวกเนี้ยคอกพวกรถกระบะซิ่งแบบเนี้ยตามทำเป็นปะ
ทำสติกเกอร์
เอา
ใช่ทำเป็นสติ๊กเกอร์อะ
ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
นี่ทุกคนเป็นไง โอ้สุดยอดเอาตูดยกตูดยก
รถพี่ไม้ยกแล้วทุกคน
โดนปาดหน้าอีก
หรือว่ารถพี่ไม้จะหรือว่ารถพี่ไม้จะไม่ไหวกันนะ <laughs>
<laughs> เฮ้ย มีหน้าดินด้วยลอกหน้าดินไปขายดีกว่ามั้งนี่ จอดข้างทางนี่แหละ
ไม่เสียแล้วหรอพี่
จอดข้างทางนี่แหละเสร็จแล้ว
อ๋อ <laughs> เอาละครับทุกคนครับก็ตอนนี้เราก็ขนดินขนหินอะไรทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ See you again ครับพี่ไม้มีอะไรฝากบอกไหม
ก็ไม่มีอะไรครับผมนะก็นั่นแหละนะตามที่นักเกมว่าแหละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนะขออภัยที่ลิ้นพันนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอเคครับ เจอกัน